สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่ O-net วันละข้อนะครับสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับนะ O-net ของปีการศึกษา 2563 นะครับคือปีที่แล้วนั่นเอง ข้อที่ 11 ครับเขาบอกว่ารูปคลี่ต่อไปนี้ครับเป็นรูปคลี่ของพีระมิดครับนี่เป็นของพีระมิดครับ พีระมิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจำมันได้คือมันทำไมครับมันหัวแหลมถูกต้องไหมนี่เนี่ยพีระมิดเนี่ยมันหัวแหลม นะครับเนี่ย พีระมิดเนี่ยมันหัวแหลมนะครับพีระมิดฐานอะไรก็ขึ้นอยู่กับฐานครับ ถ้าอยู่ประเทศอียิปต์อ่ะเราจะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะเนี่ยฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปนี่ เนี่ยพีระมิดนี่คือพีระมิดครับ นะพีระมิดเรานึกถึงประเทศอียิปต์ครับ รูปเลขาคณิตสามมิติมีหลายรูปครับจะมีปีซึมครับปีซึมนึกถึงกล่องนมครับ เห็นนะ ปีซึมเนี่ยนึกถึงกล่องนมไว้ปีซึมสี่เหลี่ยมครับ ทรงกระบอกครับทรงกระบอกนี่ทรงกระบอกทรงกระบอกนึกถึงอะไรนึกถึงบ้องข้าวหลามหนองมนเข้าไปครับ นั่นแหละโอเคนะก็จะมีคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมมาดูเลยครับข้อนี้เราจะตอบข้อไหนได้บ้างเนี่ยมันข้อแรก นะครับ พีระมิดเนี่ยครับด้านข้างของมันอ่ะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมครับแต่ถ้าปีซึมอ่ะด้านข้างของมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นี่ นี่นะนี่ นี่ นี่ครับนี่เป็นสี่เหลี่ยม ปีซึมครับนั้นแสดงข้อหนึ่งเนี่ยเป็นปีซึมปีซึมฐานอะไรครับก็นับเหลี่ยมครับ มีอยู่1 2 3 4 5 6นะครับข้อ1เนี่ยเราเรียกว่าปริซึมครับ นะ ปริซึม หกเหลี่ยมครับ นี่ข้อ1โอ้ยไม่ได้ เบียดเบียน นะครับประมาณนี้ ครูลบก่อนผมเขียน เบียดเบียนนะครับนะ ข้อ1เนี่ยข้อ1เราเรียกว่าปิซึมหกเหลี่ยมครับนี่เขียนไว้ข้างล่างดีกว่า ปิซึมหกเหลี่ยม ไม่ใช่พีระมิดครับข้อ2ครับ ข้อ2เนี่ยถ้ามองไปมองมามันจะประกอบกันเป็นรูปอะไรเนี่ย ยากครับ เนี่ยข้อ2เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเลยเนี่ยถ้าประกอบกันมาเนี่ย นะ ถ้าประกอบกันมาเนี่ยปึ๊บปึ๊บลงด้านเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ก็ได้นี่เป็นกล่องแบบนี้นี่เป็นกล่องอย่างนี้นี่ นี่เป็นกล่องแบบนี้นี่เป็นกล่องแบบนี้เนี่ยเป็นเหมือนบ้านนะครับ นะเป็นทรงบ้านเราอาจจะเรียกว่าปีซึมก็ได้เนี่ยปีซึมห้าเหลี่ยม นี่เนี่ยปีซึมห้าเหลี่ยมนี่ตรงนี้ นะครับซึ่งไม่เอา นะข้อ2ก็ปีซึม ข้อนี้ประกอบกันมาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรครับ คล้ายๆกับรูปนี้แต่มันจะแบนๆกว่า ข้อที่ถูกคือข้อนี้คือข้อ4ครับ คือข้อ4ข้อ4นี้คือพีระมิดครับ พีระมิด พีระมิดกี่เหลี่ยมครับ1 2 3 4 5 6 7เหลี่ยมครับเป็นพีระมิด7เหลี่ยม นับดูที่ฐานเลยครับฐานเป็นกี่เหลี่ยมก็นับตามนั้นนี่ไง เห็นไหมพีระมิดฐานจะมีอยู่ฐานเดียวครับ เนี่ยฐานจะมีอยู่ฐานเดียวและด้านข้างจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมครับเราถึงจะเรียกว่าเป็นพีระมิด นะครับโอเคนะ นี่รูปนี้นะครับผมไม่ยากนะครับข้อนี้เดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปครับผมสวัสดีครับ